ขอเชิญเที่ยวงานวันกาชาด100 ปี พุทธศักราช 2566 นะครับ ในวันที่ 8-18 ธันวาคมนี้ณสวนลุมพินีครับ และ www.ngankachad.com พบกับกิจกรรมย้อนวันวานหลากหลายรูปแบบครับ อาทิรับรางวัลใหญ่สอยดาว ตักไข่สลากกาชาดเพื่อการกุศล
ถนนย้อนวันวานกับการแสดงที่หาชมได้ยาก ชอบสินค้าราคาถูก และอิ่มอร่อยกับร้านอาหารชื่อดังมากมาย
ที่สำคัญชวนนุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาด
และอย่าลืมพกถุงผ้า ลดโฟม ลดพลาสติก แยกขยะในงานกาชาดด้วยนะคะ
ห้ามพลาดนะครับ 8-18 ธันวาคมนี้ เวลา 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ณ สวนลุมพินี และ www งานกาชาด .com ตลอด 24 ชั่วโมงครับ